โอ้โห ระวัง เป็นไงครับผมเจอไฟความร้อนเมื่อกี้เข้าไป
เออเอาแล้วครับจะเอามาซิ่งซะหน่อย
อืมจะมาเทสซะหน่อย ไม่เป็นไรปัญหาเล็กน้อยครับเป็นเรื่องความร้อนของหม้อน้ำ
เราดูแลกันได้
สบาย ดูวิธีเช็ครั่ว
อ่า โอ้โหรั่วชัดเจนอันนี้นะครับถ้าหม้อน้ำมันรั่วนะครับเนี่ยครับหลักร้านต้องเป็นร้านหม้อน้ำที่เป็นร้านหม้อน้ำเลยเนี่ยเขาจะเช็ครั่วได้
โอเคน้ำแห้ง ควันออกแล้วครับ
รั่วตรงไหนวะเนี่ยทำไมมันรั่วเร็ว
เฮ้ยระวัง โอ้โห ระวัง พุ่งเหมือนรถไฟไอน้ำเลย
ต้องมีอะไรรั่วตรงไหนแล้ว
อืม
จะกลับบ้านได้ไหมวะกู
โอ้โห นี่ยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่เต็มใช่ป่ะ
อืม
โอเค อ๋อเปิดแอร์
อืมแต่ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
เออเปิดไล่ระบายความร้อน หม้อน้ำหน่อย อุ้ยน้ำหมดหม้อเลยเนี่ย
กูถึงได้ว่ากูจะกลับบ้านได้ไหมวะไง
ตอนนี้ครับ เรากำลังเติมน้ำในหม้อน้ำ นะครับ เพราะว่า อาการก็คือน้ำหายออกจากหม้อน้ำหมดเลยนะครับ น่าจะหม้อน้ำรั่ว นะครับ
มันต้องเติมน้ำยาเข้าไปไงถึงจะรู้ว่ามันออกตรงไหนตอนนี้มันใสมัน เป็นน้ำเปล่าไปหมดไง
อ่า นี่ครับ รถพวกนี้สำคัญมากเลยนะ คือต้องมีเกจวัดความร้อน คอยดูนะครับ คืออาการเนี่ย คือถ้ามันร้อนขึ้นเนี่ย ไฟความร้อนมันจะกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็
อืมเพราะว่าพวกนี้มันไม่มีเกจความร้อนไง
ใช่ครับ ไฟความร้อนจะกระพริบกระพริบ แล้วก็มันจะเหยียบไม่ไปเลย ต้องจอด ดับเครื่องนะครับ เปิดมา เช็คหม้อน้ำ เช็คน้ำนะครับ นี่เราเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันเข้าไปในระบบ นะครับ ทีนี้ก็ที่เหลือก็ต้องมาเช็คกับว่าหม้อน้ำรั่วตรงไหนอะ
A few moments later.
อ่ะ แต่มาถึงครับผม เมื่อกี้ควันขโมงเลยผมก็จอดเติมน้ำก่อน
นี่ครับ ตอนนี้ครับ พาแจ๊สนะครับ มาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับผม ตอนนี้เราเจอเหมือนหม้อน้ำจะรั่วนะครับ เดี๋ยวรอช่างถอดกันชนออกก่อนนะครับ นี่ครับ ต้องถอดถอดคาน ออก เพื่อจะถอดหม้อน้ำ ครับ นี่ออกมาแล้ว หม้อน้ำเก่า
โอ้มีใบไม้ด้วย
ดู
นาทีทอง
ลื้อเยอะมาก ลื้อเยอะมาก ลื้อคานหน้า
นาทีทองนะใบไม้
นี่รอยรั่ว
น่าจะเนี่ย
น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
อืมเพราะเนี่ยฝั่งนี้มันเปียกตลอดเวลาเห็นปะ
อ่า ของเก่าอะ เปลี่ยน นี่ครับ คอหม้อน้ำ
เออรถเก่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราต้องระวังถ้าเราไม่ได้เล่นแบบเก่าจนเป็นหม้อน้ำเหล็กอย่างเงี้ย ไอ้พวกหม้อน้ำอย่างเงี้ยรถสิบปีจะประมาณเนี้ยแหละ ตอนนี้จะมีออยเกียร์ บนใต้หม้อน้ำอันนี้หางปลาไว้ปล่อยน้ำ อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดน้ำด้วย
วัดอุณหภูมิ
เออมันจะมีเซ็นเซอร์หลายที่ไง โอ้โหดูสภาพอ่ะ
เปลี่ยนครับอันนี้คือเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับหลังจากเรารื้อแผงหม้อน้ำออกมานะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นแผงกรองแอร์ นะครับการรื้อนี่ก็คือต้องถอดคานนะครับ คานก็จะถูกถอดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนหม้อน้ำเพื่อจะ service เรื่องของหม้อน้ำนะครับที่มันรั่ว จะเช็ครั่วใช่ไหม
อ่า
ดูวิธีเช็ครั่ว
อ่า โอ้โหรั่วชัดเจนอันนี้นะครับถ้าหม้อน้ำมันรั่วนะครับเนี่ยครับหลังร้านต้องเป็นร้านหม้อน้ำที่เป็นร้านหม้อน้ำเลยเนี่ยเขาจะเช็ครั่วได้
เออ
เห็นไหมครับตอนนี้มันรั่วตรงตะเข็บรอยต่อของอันนี้ที่เป็นพลาสติกแผ่นเนี้ย
ใช่ใช่
อ่ารถอายุสิบสิบสิบกว่าปีอย่างเงี้ยอ่า
เรียบร้อย
ครับขอบคุณนะพี่
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็
หม้อน้ำใหม่ แกะกล่อง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้ม เดี๋ยวมันเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับอันแพ็คเลย แกะกล่อง ก่อนใส่ครับเฮียเขาจะเช็ครั่วก่อนว่ามันมีรั่วเปล่า ครับ แล้วก็มาใส่กันนะครับผม
มันติดไอ้นี่ไอ้พลาสติกเอายาง
นี่ครับเรากำลังประกอบหม้อน้ำ เข้าคืนที่เดิมนะครับตอนนี้คือประกอบพัดลมไฟฟ้า
ทีนี้สบายแล้วพร้อมออกเดินทางแล้วมา
พร้อมห้าวใช่ไหมพร้อมห้าว
พร้อม test เออพร้อม test แล้วอยากไปไหน
เดี๋ยว ประกอบเสร็จก็ เติมน้ำยาคูลแลนต์ ไล่อากาศ
แดดได้
ก็น่าจะจบแล้ว
นี่นะ
นี่ครับประกอบคานเข้าที่แล้วนะครับผม กำลังจะ ใส่กิ๊บลงกิ๊บล็อกแล้วก็ใส่กันชนเข้าไปครับ เติมน้ำยาหม้อน้ำครับ เรียบร้อยครับ เติมน้ำยาเสร็จแล้ว ติดเครื่อง นะครับ รอให้วาล์วน้ำเปิด พอน้ำเปิดนะครับ น้ำมันก็จะถูกดูดเข้าไปในหม้อน้ำอีก แล้วค่อยเติมหม้อน้ำเข้าไปเพิ่ม นะครับ รอให้มันเครื่องมันร้อนให้วาล์วน้ำเปิด นี่ครับ เรียบร้อย กำลังตรวจเช็ค ไม่มีรั่วอาการปกติ
มากลับบ้านเลย